สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยสิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ หก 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 หก
What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hatty, hatty, hat, ho. Hatty, hatty, hat, ho. Hatty, hatty, hat, ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more, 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 more? How will you speak to that horse, horse, horse? What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่าห้าสิบปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า เรากลับมาพูดคุยกับช่างฮงนะครับ American Car กันต่อเลยครับช่างฮงครับ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยถือว่าอู่ของคุณนี่ก็เปิดมายาวนานสิบกว่าปีแล้วนะ
ครับผม
ที่สำคัญทุกวันนี้ถือว่าตัวเองเนี่ยมีฝันอะไรเกี่ยวกับการทำงานกับอู่ซ่อมรถแห่งนี้ไหมครับ
ครับตอนนี้นะบอกตรงๆนะเฮียคือมันเลยจุดที่มันฝันมาแล้วนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าอะไรหมายความว่ายังไงตอนแรกๆที่ออกมาเปิดอู่เนี่ยก็ยังไม่คิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้
ครับผม
เลยมาแล้ว
อ่าตอนนี้เลยมาแล้ว
ทุกอย่างก็อยู่ที่ความสบายใจแล้ว
ใช่ตอนนี้เราทำเพราะว่ามีความสุขกับมันเพราะหนึ่งใจเราก็ชอบอเมริกันอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ครับแล้วได้มีโอกาสได้อนุรักษ์รถที่มันหมดสภาพแล้ว
อืม
ให้มากลับมาใช้ได้วิ่งดีเหมือนเดิมเหมือนกับชุบชีวิตใหม่ครั้งหนึ่ง
ครับผม
มันก็เป็นความภูมิใจอีกแบบหนึ่ง
เออนี่คือความสุขของคุณ
ใช่นี่คือความสุขของเรา
นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ทำงานแลกกับเงินซะทีเดียว
ครับ
เงินคือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับ
แต่ความสุขมันต้องมาก่อนเงิน
ครับความสุขก็ต้องด้วยครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมผมบอกได้เลยนะคนซึ่งเวลาเขามีความสุขกับอะไรแล้วเขาได้คุกคีแล้วก็ทำอยู่กับไอ้เรื่องเหล่านั้นผมเชื่อดูจากแววตาเขานะเขามีความสุขทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องของ
ครับผม
American Car
ครับ
ช่างคงครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยชมรายการอยู่ในวันนี้นะหาเงินมาตลอดชีวิตแล้วมีสตุ้งสตังค์ละ
ครับ
สมัยเด็กๆไม่มีตังค์อยากจะเล่นรถ
ครับ
American Car ก็ไม่มีตังค์
ครับ
วันนี้มีสตังค์ละถ้าหากว่าอยากจะเล่นรถ American Car จะต้องมีเรียกว่าต้องหาข้อมูลยังไงช่างฮงแนะนำให้หน่อยครับ
เอออันนี้ต้องแนะนำว่าต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะอย่างเช่นว่าเราอาจจะไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆ
ครับผม อืม
เพื่อดูเป็นแนวทางว่าเราชอบรถสไตล์ไหน
อ่า
อาจจะเป็นทรงสปอร์ตทรงคลาสสิก
ครับ อืม
หรือว่าเป็นทรงซีดานบ้านๆ
ครับผม
ขอให้ค้นหาสไตล์ของเราให้เจอก่อน
ครับผม
อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เราได้สไตล์ที่เราต้องการแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มาดูในบ้านเราว่าพอจะเหลือให้เราซื้อมั่งไหม
อืม
อ่าเราก็เสาะแสวงหาไป
ครับผม
พอหาได้แล้วปุ๊บเราก็ค่อยมาวางแผนเพื่อจะบูรณะมัน
ครับผม
นี่คือหลักการ
นี่คือการวางแผนในการทำ
เบื้องต้น
จะเล่นรถ American Car
เบื้องต้นครับผม
แล้วก็ถ้าหากว่าที่สำคัญนะช่างฮงบอกว่าสามารถโทรไปหาเขาได้เลยติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์แปดหกครับ
อ่าโทรไปได้เลยถ้าหากว่าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของรถ American Car แต่ขอบอกนะครับว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นตัวจริงเรื่อง American Car เขาบอกว่าที่สำคัญ อย่าข้ามสายพันธุ์
ถูกต้องครับ
อันนี้คือหัวใจของการเล่นรถ American car
อันนี้คือหัวใจของมันใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ท่านผู้ชมหวังว่าคงจะได้ความรู้จากการพูดคุยกับชีวิตของช่างฮงนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างฮงมากที่สละเวลาของคุณเนี่ยมาพูดถึงสไตล์ของตัวตนของคุณและก็มาเล่าเรื่องต่างๆทำให้ท่านผู้ชมมีความรู้มากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับผม ครับสวัสดีครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับช่างฮงนะครับผู้เรียกว่าชำนาญทางด้าน American car ขอบอกว่าต้องขอบคุณเขานะครับเพราะว่าอะไรครับ รถเหล่านี้เนี่ยที่มีอายุกว่า สี่ถึงห้าสิบ ปีที่จอดอยู่ตามหลังบ้านของคุณหรือแม้แต่จอดตามที่ต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีช่างแบบช่างฮงเนี่ยรถเหล่านี้ก็จะกลายเป็นขยะไปครับแต่วันนี้โลกเนี่ยส่งให้คนเหล่านี้มาเป็นเหมือนหมอเป็นเหมือนช่างมาชุบชีวิตกับรถโบราณเหล่านี้ครับผมว่าเยี่ยมมากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารถเก่าเหล่านี้มันเป็นการเล่าเรื่องราวของโลกมนุษย์เราแต่ละยุคนะครับว่าแต่ละยุคของโลกเราเนี่ยมีรถอะไรใช้บ้างต้องขอขอบคุณช่างฮงนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถเก่าเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นช่างฮงหรือช่างอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณมากเพราะว่าอะไรครับคุณทำให้พวกเรารู้จักโลกของเราได้มากขึ้นครับ